อืม อืม ว่าแต่ทำไมฉันต้องมานั่งกินแซนด์วิชกับนายด้วยล่ะเนี่ย
เอ๊ะ ไม่ถูกเหรอครับ กับคนสำคัญก็ต้องมาด้วยกันสองคน
ฉันน่ะนะ ที่วันนี้ยอมออกมากับนายเนี่ย เพราะฉันมีเรื่องจะถามนายต่างหากเล่า นายคิดอะไรของนายอยู่
อะไรเหรอครับ
อย่าบอกนะว่า นายจะลาออกจากหน่วยกาย ทำไม ถึงเงียบไปล่ะ มีเหตุผลอะไรใช่ไหม นะ นายลองว่ามาสิ
รู้สึกว่าจะเป็นหุ่นยนต์ค่ะ
หุ่นยนต์ล่ะแล้วแล้วแล้วใครเป็นคนสร้างนะ
เออแหม
อย่ามาแต่เออนี่มัน
ยังไงล่ะครับท่านมาถามผมเนี่ย
หัวหน้าผมไปเอง
หัวหน้าคะ ศัตรูน่ะโผล่มาจากไหนเหรอคะ
เรดาร์ไม่มีปฏิกิริยาเลยครับ ฟังดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนจู่ๆมันก็โผล่มา
หัวหน้า
หัวหน้าคะ
อย่าฝืนตัวเองเด็ดขาด กาย ไซลิโก
ที ไอ จี
ทางนี้ก็เห็นมันเหมือนกันเนี่ย มีอะไรก็อยู่นี่ด้วย
อามิโก้งานนี้ไม่ต้องรบกวนวันหยุดของพวกนายหรอก
จริงด้วยเดี๋ยวพวกเราจะจัดการกับมันเอง
อีกเล็ตบลัสตาร์
มีอะไร นายจะวิ่งหนีศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกเรา ถ้าหน่วยกายหันหลังหนี ใครจะเป็นคนปราบมันล่ะ ใครจะเป็นคนปกป้องโลกใบนี้
ผมเจอ ผมจะปกป้องเองครับ
จอร์จอีกทีหนึ่ง
ได้เลย
จอร์จมารีนา
คุณริวครับ ขอบคุณครับ สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
ถ้าเธอไปสู้กับมันตอนนี้ จะต้องถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอน
ขอดูนะครับ ดูการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของผม
มีไร
เบบิอุส ไอ้
โลก
โอ้ย
มีไรเหรอ เอาจริงดิ มีไร ทำไมถึงเป็นนาย
ตัวบ้าอะไรของมันเนี่ย ขนาดอุลตร้าแมนยังสู้มันไม่ไหวเลยล่ะเนี่ยทำไง
เอามาถามผมแล้วผมจะไปถามใครล่ะครับท่าน
อะไรอ่ะ
อุลตร้าแมนทาโร่
ทาโร่ช่วยเมบิอุสด้วยนะ
เมบิอุส ทำไมถึงฝ่าฝืนคำสั่งเรียกตัวกลับ
ครูฝึกทาโร่ ผมน่ะ อยากต่อสู้เพื่อโลกครับ
แต่ว่า จะปล่อยให้คนหนุ่มอย่างเธอตายแบบนี้ไม่ได้ โลกมนุษย์ฉันจะปกป้องเอง เธอกลับดินแดนแห่งแสงไปซะ นี่เป็นคำสั่ง
ผมยัง ผมยังสู้ไหว อ๋ออ๋อ
มีไร มีไร
เจ๋ง
มีไร มีไร นายอยู่ไหน อยู่ไหนตอบด้วยสิ มีไร
ลำแสงสโตเรียม
มิไร เจ้าบ้าเอ้ย ช่วยมันดีกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง แกดูสภาพรอบๆสิ ถ้านายคือเบบิอุส ถ้านายเป็นเมบิอุสทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรก มิไร ทำไมนายถึง ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับใคร แล้วก็ออกไปต่อสู้อยู่คนเดียว ไม่เก่งและยังฝืนตัวเอง จนเกือบจะตายตั้งหลายครั้ง แถมยังต้องมาโดนฉันด่าแบบนี้อีกเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
คำนั้นน่ะ ฉันต้องเป็นคนพูดสิ ทั้งที่ตั้งใจจะไปช่วยนาย แต่คนที่ต้องให้นายมาช่วยทุกทีคือฉันไม่ใช่เหรอ มีไร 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 นายอย่าตายนะมีไร มีไร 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 นายอย่าตายนะ เบบิอุสนะเขาเป็นเพื่อนของพวกเราจากนี้ไปพวกเราจะปกป้องโลกไปด้วยกัน
ฉันด้วย
ฉันด้วย ฉันก็ด้วย
ผมด้วยขอร้องละอย่าพาเบบิอุสไปจากพวกเราเลย
ตอนต่อไปเปลวไฟแห่งคำสัญญา